อานาตานุคิมูจิอานาตาคิมูจิ
เออไอ้
เออนี่มึงอ่ะ อะไรมึงเนี่ย จะเล่นแอทแทกนี่นี่ให้เล่นตัวที่เขาได้ที่สุด
<laughs>
นี่นี่เล่นตัวนี้ดีกว่า ไม่อยากโดนด่าเดี๋ยวทดทดทดแม่มึงทนแรมก็ดำไม่ไหว
คิวกดตามเมื่อกี้ก่อน
ว่าไงว่าไงแม่น ไอ้มันมันไอ้หัวโยมอะไรนะไม่เหมือนเคนนะ มากับนคร ได้
เอาก็เอาตัวนี้ก็
เอออาจจะได้นะ
เอาก็
ถ้าคิงเดินน้อยปุ๊บแม็กล็อกคิงคิงกับปล่อยหลังย้ายของมันล็อกกลางย้ายคิงไว้
เออมันจนให้ให้กับตายอยู่ดิ <laughs> ไฟฟ้า
ขึงแต่ไม่คิด
บ่ใส่บ่ใส่ฟ้ากับไอ้คิวนะอ๋อ
อิ่วเค้ก เออ ซูเปอร์ฟิก ถ้าบโดดโอ้เบี้ย ก็จะหาอย่างเป็น
ให้กับบโดด
หาอย่างเป็นเล่นเลยนะ
ให้กับบโดด ให้บักไข่โดดเลย
บัก
ไปเลย
นี่
มันคนละสีกโลกเลยนะนั่น
เป็นดึงดัก
เพีย
ดึงดักเพียแบบเพียแบบเพียเนี่ย
เพีย กับเพีย
เพียตัวใหญ่ๆเลย
โดนดึงแต่เบอร์ดึงโดน ดึงเลยครับ
นิ่งทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกลางกูเอาเอาแม่งเลยนี่
อู้อู้อู้ สุดยอดไหมอ่ะขึ้นเชื่อมต่อเลยนะสุดยอดไหมอ่ะ
มันอยู่ในภูมิสามตัวเอามาแล้ว
ขึ้นเชื่อมต่อโหดโหด
เรียบร้อยลิกเตอร์กู
ว้าว
เฟิร์สบาท เรียบร้อยฮะห้าตัวต่อไปห้าตัวต่อไป
เปิดวัดไปแล้ว
อือได้ค่าหนึ่งตัวก็พอใจ
มาจ้าพ่อกู
อือเฮาหลายแต่เนาะเรียบร้อยนครมานครมาบเตตายบเตตาย
โอ้ย
อ่า
เอามันบอกต่อบ่
อ้าว โหนมาหาคนเดียวนะเตะที่โหนมาหาคนเดียวนะ
อู้กูหันกูกำลังไหวพอแม่พอดีนะคนอยู่ตั้งตีหันปุ่งไปพอดีอ่ะ
เออเออมึงอย่าเข้าหาแม่คิงอันนั้นว่านี่ ซัพพอร์ตปอคิงอันนั้น
ยาวจังเลย ยาวจังเลย
ตายหั่นละ
โอ้โห ไปไปเล่นนาปมกับแจ็คไอ้นอ
ดูดูดโจ๊บแน่ยิง
เดี๋ยวคีบกันให้ขี่ซีเร็วๆครับเดี๋ยวคีบกัน
เอ้ยมาเล่ามาเล่ามาเล่ามันมันมันเอามันเอา
กูปล่อยนะคนกูปล่อยให้คิวก่อน งัดกับบิบงัดกับแม็กนั่นน่ะฮะ
มันเอาดักมันเอาดักมันเอาดัก
ดักบอลไง
ดัก
จากยัง
ดักดักเอพิโซดนะก่อน
ปล่อยมาไป
เราเราเอาเราเราเรา
เดฟิเซลเดกอนตุ้ม
เอาเอาแทงมันก็ได้
ต้ม
โอ้
นี่ไง
โอ
ใน้
ย ไม่อยากเปลืองตีเปลือง
เออเมื่อกี้ให้กระลากอันติไปละแบบ ไปละ วู้ฮู้ไป
ไป
เฮ้ยไม่เอ้ยโดน
ละ
แล้วไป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 แล้ว
แข็งโดนแข็ง <laughs> แม่โดน
อุ้ยนะนครมาต่อเอาไปละ
ถอยอีกอะอยู่เนี่ยบุ้ม
บ่บ่ไอหิวคีบไอเอาคีบ
ไม่ได้ไม่ได้จานี่ฮะต้องรวยไปหรอ
นครจะอยู่ไหนจ๊ะ ไอ้น่ะร้อยลิตรกูโดนดึงเห็นแล้ว
โดนทุกช็อตเลยวะดิกเตอร์นะ
ด็อกทุกชูน โดนดึงละหันเตรียมพร้อมหนี เฮ้ยกูดีตันแต่ลิเตอร์ดีบ่ตันเรียบร้อยเอ้ยบ่เรียบร้อยว่ะเออ
โอ้โอ้ไอ้นี่ ไม่เอ้ย ไม่ออกตัดเลียดนะ
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
บอกให้รู้
เออเออเออ
ท่านท่านโดนผมสักคำดู
ตะหลุมตะหลุมไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปโดนไปโดน
ถ้าหลักอันที่ล้อล่ะ
เอากูเอาแท่งก็ได้วะโอ้ยเรียบร้อยละ
เอาไปดิ
มากา
เอออันยังเทียบมาตายแล้ว
โอ้
ไอ้
เนี่ย
ห้ามไปถึงมนุษย์มนุษย์นะมากา
พืช
โดนล็อกแล้วเจอกัน
จัดเลยจัดเลย
ไม่เนี่ย
เพื่อนๆ
เรียบร้อย
เฮ้ยชูปุ๊บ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 
เมื่อกี้สุดยอดเลยเทพตอนที่คิงบอกกับมากาให้อย่างที่
เอาเอามันเข้าไปในบ้านแล้วปิดตูเลย
ให้อย่างให้อย่างที่คือ
เก็บสองเก็บสองเก็บสอง อ๋อเตะเตะเตะซ้าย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 โอ้
มันเฮาไปคุยเนี่ย
<laughs> เอาไปคุย โบ๊มมันฟรีเลยว่ะ <laughs> สี่นาทีเหลือปันเดียวละ
ไอ้นี่ แต่กูแปดอยู่เนี่ย
ผมเมื่อกี้มันมาออนไลน์กี่ตัว
สี่ห้า
หัว
เอ้ยห้านาทีละสไลด์ไปตีแตกเลยนะ เนี่ยเซฟเมื่อกี้คิงเรียกร้องให้อย่างติดเนี่ย ติดติงคือน้อยเดียวหน่อย
อืม
อะไร
เออมานู
ก็อยู่นี่นุ
แผ่นสะดุดแผ่นสะดุด
พูดเสด็นปีสเดอ
แว่นกับหลวงยากอยู่นะ กูโดน
นะ
เขา
ตีเสียน
ครับ
ไปร่วม
แข็ง
ที่
โดนดูดปุ๊บก็ตายไม่ได้ตายก็ตายนะฮะ
เอ้ยแม็กแม็กปืนที่เราแม็กปืนที่เรา
อืมมันหันกูอยู่ดีกูก็วาบใส่ฮึ
เอาจะได้กับกูเนี่ยบ้านนี่เนี่ย
เอ้า
ไอ้เฮ้ย
มันบ่ปุ่งซื่อๆก็ไปหาดินุ่น <laughs> มันอ้อมมือหาบ่เข้าใจดิ
นี่แน่เอามานี่เอามานี่
เฮ้ยล็อกสอนกูปิ๊งพอดีกูบ่หัน
Yes no and not okay
เวลาหาหาบ่เข้าไว้
กูยังชอบเลยครับนี่เนี่ยเชื่อมต่อ ชอบจังเลยคำว่าเชื่อมต่อเนี่ยชอบจังเลยวะ
มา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 มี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  ไอ้เหี้ยปั๊บปั๊บปั๊บ เงี้ยว เงี้ยว
ให้เงียบๆไว้เด้อให้เชื่อมต่ออยู่
มาเร็วมาเร็ว
แนวละ เนี่ยกลุ่มหน้านั่นนะ
อื
เอาแล้ว
ม
โอ้หลุมห้าเออห้าปอนกับสี่
เรียบร้อยน้องเจอกัน
ละ
เรียบร้อยตีดูดดูดเรียบร้อย
อ้าวพี่
ดูดสาม
เดี๋ยวเห็บ
ตึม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 
เอาไอ้อือกูตาย
โอ้ อืมมาอยู่ แม่โดนแข็งไงฮะ
ไม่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 ทำเพื่อป้อมลุมแตกทำเพื่อป้อมลุมแตกชิมานะคอด
แตกแตกแน่นอนจริงทำไมยิงไปแบบนั้น กดดีอย่างยิบเลย
โอเคโอเคไหนกูตีเฮียหยิบ
แต่ละมันนั่นแต่แตกกดเนาะต้องกดเนาะ กดเลย
อะไรอะไรไม่ให้เข้าครับเข้ามาดิเข้ามาดิโอ้สามอีกแล้ว
อย่าลงอย่าลงไปหา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บัวสนละบัวสนคงสนคลิปแต่ละมาเฮ้ย
เอาปืนตีแล้วปืนตีแล้ว
โอ้มานี่ มึงเป็นโบแม่กับกู
แตกแล้ววะ
กระเตกแล้วยืนให้ยืนได้มันมันยืนอยู่ขาป้อมเลยน่ะ
แกตาหน้าคอดเงาเอากันฮะเนี่ย ชีวิต
ส้มตายเอาเอาแท่งมึงกันยัง
อืมให้จะให้เข้าเวียนให้เอากลางกลางกลางเตะกลางเตะกลางเตะ
เข้าบ่ตัวไอ้แท่ง
กลางเตะกลางเตะ
กูไปบัตันนะนี่กูมีสกิลนี่
โอ้โอ้อ้าวเงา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  เยอะๆกับพี่น้องพี่น้องกับพี่น้องกับเยอะๆกับพี่น้องอ๋อเรียบร้อยเยอะๆเยอะๆเยอะ
คีมานิโน่นาคอด
ๆเบะ
เจ้าละ
ขอสักหนึ่งเบะ
บ่มีตัวล็อก <laughs>
บัดนี้ก็จะลาดคีบพายอย่างเดียว
แล้วเป็นอะไรอะครับ
ไอ้เป็นอย่างลาดคีบพานี่
บ้าบ้าตั้งนั้นเป็นคนเอง กำบัน
เออ
หืมหืม yes man แต่ดีเชี่ย
ตอนนี้ยังไม่พูดอะไรมากวาบใส่แม่ง <laughs>
เอารอดแล้วฮะ
มาดิ
<laughs>
จูหับป้อจูหับแม่มึง ล้มล่างล้มล่างล้มล่างเตะ อะละละละ
เฮ้ยเรียบร้อย
ฮัตตีฮัตตีฮัตตี บ่ตายบ่ตาย เพชรหน้ามึงเพชรหน้ามึงนี่ให้แน่ดิกเตอร์ซียูสองมามาต้าแล้วนะ
ตามตัวแล้วฮะ
โอ้บอกก็ได้แอะมึงมาฮื้อกูก็บอกว่าผมกลาง ก็ได้
เน็ตหาดีกันเด้อ ถ้าว่าเน็ตหาดีกันไปละ
ได้เกินไปดี
อืม แม็กเกิดอาทิตย์ปุ๊บกูยิงไปเลย
เราเราคิวกอดว่ะ เราคิวกอดว่ะ เราคิวกอดว่ะ ยังไม่แน่ใจอันนั้น เอาแล้วก็ตาย
กูกดอะไรยังมาได้ไอ้
ฆ่าตัวตาย
ร้อย ใจเย็นพี่ชาย เจนนะครับพี่ชาย ว้ากูโดนดึง ไอ้สัตว์อือ
ตายเอา
อือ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 ตายกูโดนดึงกูโดนดูดโดนทุกอย่างอ้าวโดยบติดอ้าวอ้าวอันตี้อันตี้ฮึ่งไปคายแครี่สวยสวยสวย
โอ้ดึงไปดึงมา อืม
ดึงฮึ่งไปคายแครี่อ้าวแล้วลิกเตอร์ก็เป็นตัวต่อไปอ้าวแล้วลิกเตอร์กดอมตะแล้วลิกเตอร์ก็ตาย
ฮะ ฮะยังปิงอยู่ ฮะยังไหลสำหรับละ
กูว่าเก๊กฝุ่นถ้าจะโดนดาวของนะโดนเวียนดาว
จบแต่นี่ฮะไปสมัคร เอเอส สมัครรายวัน
มาโนฮิมาโนแต่เจ้าละเนี่ยนาคอดเนี่ย
สมัครไป
หืม
ของของทูมันเกินไปว่ะของทูมันเกินไปว่ะ
โอ้ยเปิดตี้ไดมอนด์อ่ะหาบอกเลยไดมอนด์อ่ะ
เอ้ย ตุ่ม
สวัสดี อ้าวนุ่น
ถ้าตายละเตะ
<laughs> เจอกัน นักกวีนักกวีแห่งชาติ อุ้ยยอยออย่าเฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย ไม่ไม่ครับ
จบแต่นี่ ถ้าจบแต่นี่เดี๋ยวฮะออกไปสมัครเน็ต ของทูมันเกินไปว่ะ
โอ้ กูกูพี่ใช้ Wi-Fi อะครับ
ทูบ้านเฮาบนบ่ค่อยดีบะ
กูพี่ใช้ Wi-Fi อะครับ
น่าเกลียดน่าเกลียด
Wi-Fi พี่พี่พี่จะปิงก็ก็ต่อเมื่อไฟดับเท่านั้นนะครับ
นครเกิด
ไปรับมันตึ
<laughs>
<laughs> ไฟก็ยังไม่ดับอ่ะครับทำไงดี
แหละสมัครเน็ตไหม
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ